จังหวัดอุทัยธานีนะครับนายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดีแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายอลงกตวรกีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคล โดยภายในงานมีการแสดงผลการดำเนินงานของศูนย์วงเดือนซึ่งจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อฝึกอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้ให้กับประชาชนควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมโดยในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับมีการแสดงนิทรรศการตัวอย่างผลงานของการฝึกอบรมวิชาชีพตามพระราชดำริอย่างเช่นการทำอาหารขนมหวานขนมโบราณขนมแดกงาขนมข้าวตูมีกรอบโบราณและขนมลูกชุบเป็นต้น
ค่ะ ซึ่งก็ศูนย์แห่งนี้นะคะ ได้เป็นศูนย์ในการฝึกอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่และยังเป็นการส่งเสริมนะคะ ให้ประชาชนในพื้นที่ร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยอีกด้วยนะคะอันนี้